ตลาดบ้านทาดอยแก้วครับผม
หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกตลาดแม่ทา
มันจะมีช่วงนี้ติมกำลังเริ่มออกจะมีดอกก้าน ภาษาไทยเป็นห้องว่าบุก
สินค้าส่วนมากจะเป็นของป่าค่ะเป็นผักหวานมดส้มบัดเดี๋ยวนี้จะออกคือผักปอก้าใช่ส่วนมากจะชาวบ้านเปิดปลูกเอง
ผักปากก้านี่จะเอาแกงรวมเห็ดรวมหน่อยรสชาติมันจะอร่อยนะกรอบนะครับ เลยมันตั้งชื่อพระปากก้าตีเมียงั้นไปตีเมียมันหาเมียมันแกงมันซุกตำนานเป็นอย่างนั้น
หน่อไม้เจ้าแกงใส่จิ้นหมูล้ำขนาด
ตลาดนี้เปิดมาประมาณ บะต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะ
ชาวบ้านเหมือนกันสามอันห้าสิบรวมกันก็ได้ชื่อเมนวลเจ้าไข่มาเมินแล้วปิดเช้าสามสิบปีแล้วก้า
เห็ดห้าครับผมขีดละสามสิบครับแม่นครับมันจะมีช่วงเดือนเนี้ยครับที่ว่าเริ่มเริ่มจะออกอะเอาไปแกงส้มใส่ยอดส้มป่อยใส่ยอดบะขามครับลำ
น้องนิ่งเจ้าเฮียนอยู่ปีสองจะขึ้นปีสามราชภัฏเจียงใหม่นี่เจ้าก็ช่วงนี้ปีเทอมก็มาเจอแม่ขายครัวค่ะมาหารายได้กับแม่เจ้า ปกติจะขายของตามฤดูค่ะถ้าเป็นช่วงนี้จะเป็นหน้าผักหวานแล้วก็จะเป็นของปลาอย่างปกตินะคะ ก่อนถ้าลูกค้าเดินผ่านก็เอื้อนไปเรื่อยๆเจ้าเอื้อนจนเขาสนใจเขาแอกอะ
ค่ะอยากให้ตลาดนี้อยู่กับเจ้าบ้านเฮาไปเมินๆนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นถิ่นฐานของเจ้าบ้านเฮาที่แบบทำมาหากินกันมาเมินแล้วนะคะ
ชุมชนนี่สมัครพ่อหลวงบ้านนี่จะจะให้เจ้าบ้านช่วยกัน ดูแลป่าชุมชนของเฮาบ่ฮื้อตัดไม้ทำลายป่าฮื้อช่วยกันดูแล